ในระบบ Enterprise Manager เมนู GL Setup หน้าต่างกำหนดรหัสสมุดรายวัน การกำหนดรหัสสมุดรายวัน เป็นการกำหนดรหัสสมุดรายวันต่างๆ เช่น สมุดรายวันซื้อ สมุดรายวันขาย สมุดรายวันรับเงิน สมุดรายวันจ่ายเงิน และสมุดรายวันทั่วไปค่ะ เพื่อนำไปใช้ในการบันทึกบัญชี และการกำหนดเอกสารเชื่อม GL สำหรับการโพสต์ข้อมูลเข้าระบบบัญชีแยกประเภท หรือการโพสต์ GL นั่นเองค่ะสำหรับขั้นตอนการกำหนดสมุดรายวันมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มจากรหัสสมุดรายวันทำการระบุลงไปได้เลยนะคะ จะ running เป็นอักขระตัวย่อหรือ running เป็นเลขที่ก็ได้นะคะ พิมพ์ลงไปเองได้เลย จากนั้นชื่อสมุดรายวันก็ทำการระบุค่ะ ว่าเป็นสมุดรายวันอะไรนะคะ จากนั้นชื่อสมุดรายวันภาษาอังกฤษก็ทำการระบุลงไปได้เลยนะคะ เพื่อทำการเรียกดูรายงานในรูปแบบของภาษาอังกฤษค่ะ อักขระนำหน้านะคะ ก็สามารถระบุเป็นชื่อย่อก็ได้นะคะ จากนั้นมีหมายเหตุอะไรเพิ่มเติม ก็ทำการระบุข้อมูลลงไปค่ะ เมื่อทำการกำหนดข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มเซฟเพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ และนี่คือวิธีการกำหนดข้อมูลที่หน้าต่างกำหนดรหัสสมุดรายวันค่ะ